พระเอกหนุ่มลูกครึ่งหน้าหล่อณัฐ ณัฐรัฐที่ตั้งแต่เปิดตัวแฟนสาวชาวเกาหลี ก็ลงรูปอวดความหวานลงโซเชียลอยู่บ่อยๆ ล่าสุดที่เกาหลีใต้น้ำท่วมหนัก หลายคนก็เป็นห่วงเวลาแฟนสาวของเจ้าตัวเนี่ยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ณัฐเผยว่าแฟนปลอดภัยดีไม่ได้โดนผลกระทบอะไรจากน้ำท่วมในครั้งนี้สำหรับรักทางไกลณัฐบอกว่าแฟนเป็นคนสบายๆอยู่แต่บ้านก็เลยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง เขาค่อนข้างขี้หึง ส่วนตัวไม่ได้กลัวแฟนแต่กลัวทำให้แฟนไม่สบายใจมากกว่า
อ๋อตอนนี้ ครับ คบกันระยะไกลเนี่ยบางทีเหมือนด้วยความที่เวลาเจอกันมันน้อย แล้วพอเจอกันทั้งคู่ก็เลยจะแบบค่อนข้างดีกันมากแต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้างสบายๆไม่ได้ไปไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ย วิดีโอคอลไปเขาก็ใส่ชุดนอนอยู่บ้านเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็บอกทำอะไรบอกว่าจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็แบบก็เราก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง ก็มีบ้าง แต่ก็ผมว่าก็เข้าใจเขาแหละ เขาก็บอกเนี่ยไม่แฟร์เลยเธอทำงานเจอแต่ผู้หญิงสวยๆทุกวันมันไม่ได้กลัวหรอก แต่เราก็คิดว่าเราก็ควรจะทำให้เขาสบายใจ ความสุขเขาก็คือความสุขเราถูกไหมเราทำให้เขาทุกข์เราก็แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็อะไรที่เรา ช่วยได้เราก็
เกาหลีเพิ่งมีเหตุการณ์น้ำท่วมไป
เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะว่าแบบแบบน้ำท่วมกันอะไรเงี้ยแต่โชคดีเหมือนเขาไม่ได้โดนอะไรตรงนั้น
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีเกรียนคีย์บอร์ดมาโจมตีบูลลี่แฟนสาวของตนในเรื่องหน้าตานั้น เจ้าตัวบอกว่าแฟนสาวก็ไม่ได้น้อยใจ ขอเลือกที่จะปล่อยผ่านไปดีกว่า
เลิศมาก
ว่าไป
ครับ
ตีลังกา
ไปตีลังกา
เด้งไปเอ็กโอครับ
เออ แต่ไม่แฟนไม่รู้ว่าคอแตกเพราะกินเหล้า
แต่พอมีบ้างเราก็แบบไม่ได้อะไรละเพราะว่าเราก็รู้สึกปล่อยไปละอะไรเขาขำๆเลยที่ผมเคยบอกเขาบอกอุ้ยเขาหน้าแก่ตั้งเด็กแล้วอะไรเงี้ยเขาขำๆเราก็เลยบอก เขาก็ดูแบบคิดบวกดีอะไรเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ